เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาที่เกมเดิมครับผม Last Battleground Survival นะครับ ก็เป็นเกมมือถือแนว PUBG ที่ไม่กี่สเปคมีมานานแล้วนะ ภาษาไทยก็มีนะครับ คือมีมานานมากแล้ว แล้วคราวนี้ผมเห็นมันอัปเดต ซึ่งอัปเดตไปเยอะมากเลย เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวระบบกันนะครับ ซึ่งที่ผมสนใจมากที่สุดคือระบบขวาล่างครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับเกม Titanfall ครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นพร้อมกันเลยกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนใครจะโดดร่มเหมือนเดิมยังมีนะฮะ ยังมี ไม่ว่าจะเป็น 1 คน 2 คนหรือเป็น squad ยังมีหมดเหมือนเดิมนะครับ แต่นี่คือเขาเพิ่มระบบแบบเดียวกับ Titanfall เข้ามา ไปลองเล่นกันเลยนะครับ โอเคครับผม คือจะบอกว่าลอก Titanfall เลยก็ว่าได้ <laughs> ดูด้านซ้ายล่างนี่ เรียก Titan ได้อ่ะ คือแบบ เอ้ย เดี๋ยว นู่นนู่นนู่นศัตรูอยู่นู่น เอ้ย เดี๋ยวเหมือนกับเสียงหายวะแป๊บนึงนะ โอเค มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรียกไททันได้นะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับ เดี๋ยวรอ เอ้ย เดี๋ยวศัตรู โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ไม่ได้มาเล่นแป๊บเดียว แต่ก็ไม่แป๊บนะ <laughs> นานเหมือนกันนะ ได้อะไรเนี่ย ไม่ได้นะฮะ เอ๊ะ นี่ของอะไรเนี่ย ของซ่อมไททันเหรอ เดี๋ยวลองเก็บดูดิ โอ้ ได้ energy โอเค อ่ะ มาไล่บวกไล่บวกเลยไล่บวกเลย พี่จะเรียกไททันได้แล้ว มา นี่ มาครับผม เขายิงกันตรงไหนวะ เพื่อนเราวูบไปแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง พี่จะเรียกไททันได้แล้วนั่นไง แต่ว่าผมเล็งไม่ได้ครับ ลวงตุ๋ยแบบนี้เลยอ้าว Mesh ready มาดิไททันมาโอ้โหจะโดนลิขสิทธิ์ปะวะเนี่ย Titanfall ชัดเอ้ย โอ้ยยิงไม่โดนติด แหม มาครับ Titanfall ครับผม ชัดเจนเปลี่ยน และ Titanfall ที่ของจริงที่ออกมาก็ไม่ยอมทำแนวนี้ ไปทำแนวอะไรก็ไม่รู้ แนว strategy เฉยเลย น่าจะทำแนวนี้เนี่ย ปล่อยให้เกมอื่นเขาทำก่อนเนี่ย <laughs> ศัตรูอยู่ไหน นี่ครับเลเซอร์จี๊ด มา อ๋อ มันเป็น missile นี่ไง กดค้างไว้แล้วปล่อยครับผม เอ้ย ไททันฝั่งตรงข้ามมาแล้ว เดี๋ยว ไปไหน เปลี่ยนปืนนี่ เปลี่ยนปืนนี่ เอ้ย พวกเรา นี่เอานี่ โอ้โห เข้าเต็มเต็มเข้าเต็มเต็ม มีแบบว่าปล้นเครื่องมาวะ ที่เข้าเหมือน Titanfall อ่ะ เข้ามายึดเครื่องแล้วก็เอามีดแทงอ่ะ <laughs> มีป่าวะ ถ้ามีนี่ฮาเลยนะ เอาดิ เอาดิ เร็ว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  มนุษย์ไม่สนเลยตอนนี้สนแต่ไททันอย่างเดียว เอาดิเอาดิ เปลี่ยนปืนดีกว่านี่ เอ้ยโอ้โหอันนี้แรงกว่าเยอะ เอ้ยอย่างเห็นได้ชัดเอ้ยอย่างเห็นได้ชัดโอ้โห ยิงลงพื้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนข้างหลังเพื่อนไม่ดูเลย เอ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โหโคตรกว่าจะยิงกันตายผมว่านานว่ะนานมากอ่ะโหมดเนี้ย เอ้ยไททันศัตรูอ่ะ เอาดิเอาดิ รัวๆไปมาอยู่ใกล้ๆกันได้ไหมพี่จะได้ยิงทีเดียว ตายได้แล้วเรียบร้อยโอ้โหคราวนี้ไททันเพียบเลยเว้ย หลบไปเดี๋ยวพี่จัดการเอง อ๋อถ้าเกิดเรายิง missile มันโดนหลายตัว นั่นแหละเฮ้ยมันเริ่มรู้แล้วมันเริ่มยิง missile แข่งกับเราละ เอาทีละตัวทีละตัว โอ้ยเผลอฆ่าใครไปไม่รู้อะเหมือนมีมนุษย์อยู่ด้วย <laughs> เอ้ยมาดิ เอ้ย เอ้ย ยิงยืนแรกกันเลยมาเลือดเราเยอะกว่า ไปไหนละ แหม missile นี่เล็งไม่ค่อยได้เรื่องนะครับผมยิงลงพื้นเอาชัวร์กว่า เดี๋ยวมันไปเอาที่ซ่อมระวังแมวที่ซ่อมยิงไปยิงไปและไอ้นั่นไม่เรียกไททันมาที่ยืนบนหลังคาน่ะ missile รัวๆยิงเพื่อนด้วยเอาเด้ เอ้ย กว่าจะตายศึกนี้จะหมดเวลาแล้วเนี่ยไททันนี่โอ้โหดูข้างหลังเรียกไททันมาแล้ว ไททัน3ตัวแล้วเว้ย กลับไปเล่น Battleground เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> แหมเอาอยู่ใกล้กันเสร็จโจรครับผม missile เอ้ยนายอย่ามาอยู่ใกล้เราไม่เอา missile เรารัวๆเลยเห็นไหมน่ะ เนี่ย 1,600อ่ะโดนยิงไปใต้เท้าไป นายไม่ต้องโยกหรอกจริงๆไททันมันถึกตัวก็ใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยว นี่แน่ล่วงไว้ เวลาไททันระเบิดแล้วมันออกมาเป็นคนไง ทำอะไรจ๊ะ เฮ้ย ไททันใครวะ เฮ้ยมันหนีวะมันหนีอย่างงี้ เปลี่ยน หนีเหรอจ๊ะ นี่แน่นี่แน่รัวรัวรัวเรียบร้อยเอาลงมาข้างล่างโบ๊ะบะโบ๊ะบะเรียบร้อยฆ่ากระจุยคุยกระจาย ทีมเราต้องชนะตายไป2คนเฮ้ยมันเหลือไททันตัวเดียวว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวใครจะพังก็เอาเลือดด้วยนะ นั่นไงศัตรู ไม่รู้ว่าแบบไหนเร็วกว่านะ อ่ะยิงเข้าไป โอ้ถ้ายิงเล็งหัวอันนี้ก็เร็วนี่ว่ะ เดี๋ยวเข้าไปบวกเลยมีหมัดต่อยวะเนี่ยถ้ามีหมัดต่อยนะ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ <laughs> เฮ้ยใครวะศัตรูวะน่ะ ศัตรูอยู่นู่น ยิงไม่ได้ว่ะมุมไม่ได้ โอ้ศัตรูเพียบเลย เอาศัตรูที่เป็นมนุษย์ด้วยนี่นะครับยิง cockpit ครับผม จะหมดเวลาแล้วครับคะแนนเรานำเป็น100เลยอ่ะ ยิงไหมเอา reload อยู่เหรอเข้าไป อย่างน้อยก็ขอเอาไอ้ตัวนี้มันพังก่อนแล้วกันอ่ะ <laughs> ผมว่าต้องปรับอีกเยอะครับแต่เอาจริงๆนะกว่าจะปรับให้มันแบบโอเคเหมือน Titanfall ได้เนี่ยผมว่านะ เกมนี้อาจจะถูกสั่งปิดก่อนครับผม <laughs> จริงๆจริงๆดูจากสภาพแล้วคือแบบว่ามันยังมีอะไรต้องปรับอีกเยอะนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหดครับผมฆ่าไป9ครับผม <laughs> ฆ่าคนไป9ฆ่าหุ่นยนต์ไป4นะฮะ MVP จะไปไหนแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาเอาจากประสบการณ์จากที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่มันเปิดแรกๆอ่ะนะก็คือตอนนี้เหมือนกับเอาเกม Titanfall เข้ามาด้วยนะครับหุ่นยนต์นี่ยังคล้ายๆกันเลยอย่างตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างรวดเร็วเนาะ ตัวนี้นะผมจำได้ใน Titanfall นี่มัน dash ได้3ครั้งตัวเนี้ย นะครับก็สามารถซื้อได้ครับใช้เงินในเกมก็อาจจะแพงนิดนึงครับ 15,000 นะครับกว่าจะได้นะครับแต่ว่าตัวขวานี่เงินในเกมซื้อไม่ได้นะต้องเงิน cash อย่างเดียวครับผม ต่อมา costume นะครับก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับซึ่ง costume ก็ มันมีบวกแต่ไม่ได้บวกความสามารถนะบวกรางวัลที่จะได้รับนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือทุกแมตช์ที่เราจบจะได้รับเงินเพิ่มอีก100นะครับแต่ว่า1สัปดาห์จะได้สูงสุดแค่ 3,000 เท่านั้น นะครับก็ลองมาเช็คดูกันแล้วกันนะครับมีแต่เงิน cash ทั้งนั้นนะครับ อ่ะกระเป๋านะครับก็มี costume กับเขาด้วย <laughs> นะเอ้ยมันเพิ่มช่องเก็บของเลยนะกระเป๋าพวกเนี้ย ไม่อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ากระโดดลงไปแล้วเป็นกระเป๋านี้เลยหรือเปล่าถ้ากระโดดลงไปแล้วเป็นกระเป๋านี้เลยนี่ถือว่าโกงมากนะครับทำให้มีการเหลื่อมล้ำของเกมมากเลยนะฮะเดี๋ยวต้องไปลองใช้กันดูนะครับ อะไรก็จะมีพวกแบบเป็นอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเหมือนเป็น skill เหรอ ซึ่ง skill ตอนนี้คือมี Energy Drink ทุกๆ60วินาทีจะได้ Energy Drink มา1อันนะครับคือเหมือนกับเอาระบบ skill เข้ามาด้วยนะครับ ส่วนใครที่อ่านไม่ออกไม่ต้องกังวลนะครับมันจะมีปุ่มฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนของหน้าจอนะครับซึ่งมันเปลี่ยนภาษาไทยได้เห็นไหมคือมันเปลี่ยนได้ตั้งนานแล้วตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็ลองมาเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับรวมไปถึงกราฟิกด้วยนะก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับแต่ผมจะไม่เปลี่ยนเอาไว้งี้แหละนะครับ เกมมี skill ด้วยนะครับก็ราคา 20,000 นะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็น skill เหมือนกันนะครับแล้วแตกต่างกับอันบนยังไงอ่ะ อันบนอ๋อคือมันคนละประเภทกันอย่างเช่นอันนี้เนี่ยคือทำให้แบบ regen เลือด 20% นะครับ เมื่อเวลาเรา knock down นะครับก็จะเด้งขึ้นมาแล้ว regen เลือดไป 20% เลยนะครับก็ลองมาเช็คดูนะ และนี่ก็คือจะเป็นตัวละครเนาะ ซึ่งก็เดิมทีมันก็มีมาให้2คนนั่นแหละเราเลือกได้ชายหญิงนะครับพอดีผมเลือกผู้หญิงมาเนาะเพราะว่าคลิปแรกเลือกตัวผู้ชายไปแล้วนะครับก็เลยลองเลือกตัวผู้หญิงมาดูนะครับก็จะเห็นว่ามี costume ด้วยนะครับคือ มันก็ตัวละครเดียวกันเนาะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนชุดเลยนะครับก็นะกระโปรงสั้นทีเดียวเชียวนะครับส่วนนี้เป็น Go Member ต้องเป็น VIP นะครับถึงจะใส่ชุดนี้ได้นะครับก็ลองกด Go Member ด้านขวาล่างดูก็ได้ นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพวก VIP นะครับเติมเงินประมาณ 150-60 บาทนะครับมันจะให้ของ หรือให้สิทธิพิเศษต่างๆเช่นแบบว่าเมื่อเราจบการแข่งจบอะไรเงี้ยก็จะได้รับเงินได้รับอะไรมากขึ้น 20% นะครับ แล้วก็มีระบบquest ประจำวันที่เข้ามาเนาะก็ถ้าเกิดทำ quest อะไรผ่านนะครับก็มารับของได้ เห็นไหมก็จะได้รับของแบบเพียบเลยนะครับ ได้ทั้งตังค์ได้ทั้งแบบไอ้นี้ด้วย hat material นะครับเป็น วัตถุดิบหมวกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรนะครับ แล้วก็มีกล่องนะครับ เราสามารถเปิดได้ฟรีบางอันก็ลองเปิดดูนะครับนี่ไง โอเคครับได้ของอะไรกากๆมาอีกแล้วครับผมอันนี้ก็เปิดฟรีเหมือนกันลองเปิดดูดิ ได้เศษของหมวกมาเยอะเลยอ่ะสงสัยเอาไป craft ของต่อได้ นี่เป็นเศษของกระเป๋าแฮะ ส่วนที่เป็นรูปตัวละครก็คืออ๋อนี่ไงไอจิ๊กซอว์ที่เราได้มา นะครับเราสามารถที่จะกดเพิ่มได้ด้วยนะครับดูดิ มันบอกว่าเพิ่ม ช่องเก็บของนะครับเพราะฉะนั้นกระเป๋าที่เรามีเนี่ยสามารถมาเพิ่มช่องเก็บของได้สะสมจิ๊กซอว์เพื่อมาใช้ในการอัปเกรดกระเป๋านะครับรวมไปถึงหมวกด้วยเห็นไหมครับ นะก็ทำได้เหมือนกันนะครับดูดิ นะก็จะเป็นรางวัลเพิ่มเติมนะครับ โอเคมีแค่นี้นะครับอย่าลืมมาอัปเกรดแล้วกันถ้าอัพได้เนาะตอนนี้หมวกเลเวล3ครับผมก็จะได้รับโบนัสหลังจากจบการแข่งนะครับ แล้วก็มีพวกranking ต่างๆนะครับแล้วก็มี ส่วนเมนูสุดท้ายเป็นแค่การสอนเฉยๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็ตามนี้ครับผมจะเห็นว่ามีการเพิ่มเข้ามาเพียบเลยนะครับถ้าเทียบกับคลิปแรกที่ผมทำไว้เนี่ยคือแทบจะไม่มีอะไรเลยมีแต่โดดร่มอย่างเดียวนะครับก็ลองไปเล่นก็ได้นะฮะก็เรียกได้ว่าอัปเดตมาฉีกแนวไปเลยเอา Titan Fall มางั้นก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะก็ไม่มีอะไรพูดมากแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ครับก็ขอให้โชคดีครับผมบ๊ายบายครับ